รวดเร็วว่องไว สีลุ้ง หู สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผม และวันนี้เราอยู่กับเกม YS6 กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้ครับผมเราจะมารีวิว skill ของเจ้าอาชีพ Berserker กันนั่นเองนะฮะ แนะนำวิธีการอัพ skill ของเจ้าอาชีพ Berserker แล้วกันนะผมว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้ ควรจะใช้ skill ไหนเอออะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้ดูกันด้วยในโหมด พี วี พี ก็ตามโหมดตีบอสก็ตามนะฮะเออแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปไม่พลาดอยู่แล้วครับผม channel ของเรามีสุ่มกาชาล็อตใหญ่มากๆทุกคนวันนี้ผมเตรียมเพชรเตรียมตั๋วเปิดสกอร์มาโคตรเยอะเออโอเคครับผมไม่รอช้านะเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับเจ้าอาชีพ Berserker เนี่ย skill ที่สำคัญที่สุดก็คือ skill นี้เลยครับผมทุกคนนี่แฟลชสังหารนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้ skill เนี้ยมันจะเป็น skill ที่ทำให้เราเข้าสู่สถานะพิโรธซึ่งไอ้สถานะพิโรธเนี่ยเป็นสถานะที่มันจะบวก damage ให้กับเราเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วแต่เงื่อนไข skill อย่างเช่นในท่านี้ทุกคนดาบลมเวลาเราอยู่ในสถานะพิโรธเนี่ยเราจะ damage เพิ่มขึ้นสองเท่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเล่น combo อะไรก็ตามเนี่ยให้เปิดด้วยสถานะพิโรธก่อนก็คือ skill นี้แฟลชสังหารนะฮะให้อัพจนเต็มเลยแล้วต่อมาก็อัพ skill อันนี้ครับผมเมื่อใช้ skill แฟลชสังหารเนี่ยมีโอกาสจะได้รับสถานะพิโรธเพิ่มเติมถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราไม่อัพ skill เนี้ยมันจะมีโอกาสที่เราใช้ skill เนี้ยแล้วมันจะไม่พิโรธด้วยก็คือต้องอัพให้เต็มนั่นแหละส่วนอันต่อมาจะเป็น skill เพิ่ม damage ของท่าแฟลชสังหารนั่นเองนะฮะเออต่อเนื่องแปดวิอันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันเนอะเออจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้แต่ว่ามันเป็น skill ที่เราใช้บ่อยเออผมก็เลยเลือกที่จะอัพนะฮะและ skill ที่สำคัญอันต่อมาก็น่าจะเป็น skill นี้ครับผมเป็น skill ธุลีสกัดกั้นไอ้ skill เนี้ยแรงมากทุกคนแต่ข้อเสียมันก็คือ cooldown มันเยอะเนอะแต่เรียกได้ว่าฟาดทีก็คือบ้านช่องพังอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะแล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยมีโอกาสที่จะกัน slow อันนี้จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะเออแต่ผมอัพไว้ติดหนึ่งเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะได้แบบกันโจมตีช้ากันเดินช้าอะไรประมาณนี้เออเวลาแบบไปเจอพวกตัวสาย mage สาย ซี ซี อะเนอะส่วน skill ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่สายที่เราต้องการจะเล่นเลยครับผมอย่างผมเนี่ยจะเล่นเป็นสาย damage ก็จะอัพ skill นี้เลยดาบลมเป็น skill แบบพายุหมุนทอร์นาโดเดี๋ยวผมใช้ดูนะฮะแล้วเมื่อเราอยู่ในสถานะพิโรธเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นสองเท่าเออผมถึงบอกไงว่าเวลาเราจะเล่น combo อะไรก็ตามเนี่ยให้เปิดด้วย skill แฟลชสังหารก่อนแล้วจะใช้ skill อะไรต่อเนี่ยก็แล้วแต่ combo ของเราเลยเอออะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็อัพต่อมาเพื่อเพิ่ม damage ให้กับ skill ของดาบลมก็อัพเต็มสิบเลยนะฮะ passive เต็มห้าแล้วก็อันต่อมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไอเนี้ยช่วยทำ damage สะบั้นลมหรือว่าถ้าอยากเล่นเป็นสาย ซี ซี เนี่ยก็เอา skill นี้ได้พยัคฆ์พินาศนะฮะแต่ skill นี้มันไม่ค่อยแรงนะจากที่ผมลองใช้ดูอะมัน stun คู่ต่อสู้ได้ก็จริงแต่ว่ามันผมว่าใช้เนี่ยแรงกว่าผมก็เลยอัพห้านะฮะแล้วก็ passive อัพหนึ่งเพื่อเพิ่ม damage ส่วน skill อันนี้จะเป็น skill ที่เมื่อเราฟันธรรมดาเนี่ยมีโอกาสที่เราจะเข้าสู่สถานะพิโรธได้ด้วยผมก็อัพติดไว้สามนะฮะจะอัพเต็มเลยก็ได้นะ skill เนี้ยอันนี้ผมว่าอัพเต็มเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเวลาเราแบบ spam skill ฟัน skill เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเข้าสู่สถานะพิโรธได้ด้วยเออนี่ผมอัพเลยละกันปุ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็อันต่อมาเนี่ยถ้าใครแบบลงดันกับปาร์ตี้บ่อยๆ อยากเล่นเป็นสายตัวแท้งเนี่ยในปาร์ตี้ไม่มีแท้งเนี่ยก็สามารถอัพ skill นี้ได้ทุกคน skill นี้จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ provoke คู่ต่อสู้หรือว่ายั่วยุนั่นเองนะฮะเออก็สามารถอัพได้แต่ส่วนมากเวลาผมลงผมแบบเล่นเป็นตัว damage อ่ะเออมันก็เลยแบบไม่ได้อัพนะฮะโอเคก็ราวๆประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการอัพ skill ของอาชีพ Berserker นะทุกคนเวลาผมจัด skill เนี่ยผมก็จัดประมาณนี้เนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ยผมก็จะแบบเปิดด้วย skill นี้ก่อนปึ๊บ เนี่ยพอติดดาบพิโรธเนี่ยดาบมันจะติดไฟทุกคนเห็นปะเนี่ยดาบมันจะติดไฟแล้วเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะออกเป็นแบบเป็นเอฟเฟกต์ไฟเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะเป็นเอฟเฟกต์ไฟเลยเอออะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูก่อนนะทุกคนตอนนี้ damage เท่าไหร่ทุกคนลองสังเกตนะปุ๊บ damage ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ใช่ป่ะตอนนี้เดี๋ยวถ้าเราอยู่ในสถานะพิโรธเนี่ยไอ้ skill ดาบลมมันเขียนว่า damage เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเดี๋ยวทุกคนลองดูนะแล้วปุ๊บอันนี้ไปก่อนแล้วก็ โอ้ยสองหมื่นเมื่อกี้ชี้สี่หมื่นด้วยทุกคนเห็นป่ะก็ประมาณนั้นเลยครับผม damage เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นแบบเป็นทวีคูณน่ะก็ตามนั้นเลยนะฮะก็คือใช้ skill นี้ก่อนแล้วจะออกท่าอะไรต่อเนี่ยก็ค่อยว่ากันก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ skill อาชีพ Berserker เนอะเออก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลอง พี วี พี ดูซะหน่อยไหม Arena เอ่อตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมอ่ะลองเข้าไปท้าสู้ดูแล้วกันทุกคนมาจัดไปครับไหนดูซิมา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 พิโรธก่อนปุ๊บแล้วก็ พายุหมุนพายุหมุน แล้วก็ ulti ไป ulti ไป ulti ไปโบะบะเบะ แล้วก็ฟันดับดับหมุนดับหมุนดับหมุน โอ้โหตัวแม่งโคตรถึกเลยทุกคน โบะมะเบะแล้วก็พิโรธโอเค พายุหมุน จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอเคเรียบร้อยครับผม แล้วก็ท่าใหญ่ โอเคแล้วก็พายุหมุนทุกคนโอ้พายุหมุนแม่งไม่มีพิโรธนะฮะนี่คือการใช้ที่ผิดทุกคนจำเอาไว้นะฮะผมทำให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นว่าวิธีการใช้ที่ผิดคือยังไงทุกครั้งที่ใช้ skill ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะพิโรธก่อนแล้วค่อยใช้ skill จำเอาไว้โอเคครับผมสวยงามนะฮะก็ราวๆประมาณเมื่อกี้นะผมสำหรับการเอาไปใช้ใน พี วี พี นะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาดีกว่าทุกคนเพื่อไม่เป็นการรอช้านะฮะมาวันนี้เพชรที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือประมาณแต่วันนี้ผมว่าจะใช้ไม่หมดนะทุกคนผมเปิดใช้ตั๋วดีกว่าวันนี้นะผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วเปิดได้ทั้งหมดน่าจะสิบห้ารอบทีละสิบครั้งเนอะเออแล้วก็วันนี้ตัวที่เราจะมาตามล่ากันนี่ก็คือน้องอิชานั่นเองนะฮะเหลืออีกสามวันยี่สิบชั่วโมงในการที่เราจะสามารถตามล่าได้สำหรับตัวของน้องเนี่ยก็จะเป็นสาย sup นั่นเองนะฮะสามารถรักษาฟื้นฟูแล้วก็ช่วยในการแบบ ซี ซี คู่ต่อสู้ stun ได้นั่นเองเออมีประโยชน์มากมาไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราทำการเปิดกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะเปิดเนี่ยขอดู rate กาชาหน่อยได้ไหมโหย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันคือหนึ่งในเท่าไหร่วะหนึ่งในพันป่ะ โคตรเดือดแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีดวงเราจะได้เว้ยทุกคนต่อให้มันจะเป็นหนึ่งในพันหรือว่าหนึ่งในหมื่นก็ตามเนี่ยถ้า timing ได้ดวงมาเนี่ยมันก็ได้ครับผมไปลุย มาจิ้มไป สีลุ้งทุกคนหาสีลุ้งหาสีลุ้งโอ้โหเท่าที่จำได้เนี่ยถ้าได้ของดีเนี่ยมันจะต้องเป็นสีแดงๆรอบนี้มีสีทองทุกคน ไหนดูซิ อุ้ยได้จิ๊กซอว์น้องอีชามานะฮะ โอเคหุยตัว เอส อาร์ ด็อกกี้อันนี้เราก็ถือว่าดวงดีนะทุกคนเอาจริงๆป่ะอันนี้คือดวงดีนะเพราะว่าไอ้โดกิอ่ะออกยากทุกคน เย็ดเคได้ เอส อาร์ ตั้งแต่รอบแรกเลยอ่ะเนี่ยทุกคนดู rate ของไอ้ด็อกกี้มันคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเมื่อกี้คือเราได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะว้าวดวงดีตั้งแต่ตาแรกเลยนะแต่ไม่ครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเปิดหาโดกินะฮะเรามาเปิดหาน้องอีชาเข้าใจไหมมาไปต่อเลยทุกคนแสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นแสงสีทองออกแดงแล้วนะใช่ไหม สังเกตกันอีกรอบทุกคน หุยอีกแล้วเหรอทองออกแดงแล้วเหรอ โอ้โหตัว R เอมิลิโอ น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ผมว่านะ rate มันออกยากออกเอ้ยมาเป็นจิ๊กซอว์จริงด้วย โอเคครับผมรอบนี้มาเป็นจิ๊กซอว์นะฮะก็คือถ้ามันเป็นสีทองออกแดงๆเนี่ยก็คืออาจจะเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้ใช่ไหมเออ มา ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับหุยทุกคนสีแดงอีกแล้วอะ
อุ้ย
หุยโดกิเดี๋ยวนะนี่แกคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วะเนี่ยทำไมมันออกบ่อยจังอะแต่ก็ดีแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ้าไอ้กิ๊กเข้ามาใน ไอ ดี เนี่ยมันต้องตกใจแน่เลยว่ะคือต้องบอกก่อนว่าไอเกม YS6 เนี่ยผมเล่นกับไอ้กิ๊กนะเออเรียกได้ว่ารวมพลังรวมตังกันช่วยกันเปิดนะฮะโหแล้วผมเปิดได้โดกิสองตัวทุกคนภายในสามโรอ่ะเอาเรื่องมา โอเคได้จิ๊กซอว์มาด้วยนะฮะ เฮ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าใช้ดวงในการเล่นเกมกาชาไปกับเกม YS6 หมดแล้วสินะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยสีแดงแล้ววะทองแดงอีกแล้ววะทุกคน อย่าบอกนะได้โดกิอีกตัวอุ้ยจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์น้องอิชานะฮะ ฮะฮะฮะ
อย่าบอกนะได้โดกิตัว อุ้ย
เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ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 ผมออกไปดูอีกรอบดีกว่าผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์วะทุกคนผมได้อีกแล้วเหรอเรียกได้ว่าเรียกผมว่าโอบิ๊กบุตรแห่ง YS6 นะฮะทุกคนโอกาสได้ตัวแบบสำเร็จคือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเว้ยทุกคนเนี่ยไอตรงเนี้ยจริงๆมันออกยากทุกตัวเลยนะเพราะว่ามันคือรางวัลของหายากอะทุกคนได้ตัวสำเร็จอะส่วนมากมันจะได้เป็นจิ๊กซอว์มากกว่าแล้วเราได้โดกิสำเร็จรูปมาแบบสามตัวแล้วอะจากการเปิดสี่ครั้งอะอะไรวะเนี่ยได้มากกว่าไม่ได้เอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเอาน้องอีชาออกมาเลยได้ไหม รอบนี้น่าจะได้อีกปะเนี่ย ดูจากทรงเอ้ยรอบนี้ได้เป็นจิ๊กซอว์แล้วทุกคน จิ๊กซอว์อีกแล้ว นี่มันตู้โดกิชัดๆหุ้ยเราได้จิ๊กซอว์แบบจิ๊กซอว์สีแดงจิ๊กซอว์สีทองโคตรเยอะเลยนะรอบเนี้ย โอเค ก็ถือว่าสวยอยู่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ หุ้ย สีทองออกสีแดงแล้วอะโดกิ โดกิแม่งมารัวๆเลยวะทุกคน อยากได้น้องอีชาทุกคนมาแบบสำเร็จรูปทีเดียวเลยได้ไหม สามารถไหม ไปครั้งต่อไปเลยทุกคนรวดเร็วนะฮะ อุ๊ยรอบนี้ไม่มีอะไรทุกคนรอบนี้เป็นแสงสีม่วงจริงๆอ่ะไอเนี้ยคือ rate ปกติไว้ทุกคนสีม่วงคือเรื่องปกติแต่สีทองคือมันออกยากแล้วเราแม่งโชคดีแล้วก็ซ้อนโชคดีไปอีกครั้งด้วยการแบบได้ตัวสำเร็จรูปอ่ะว้าวโคตรเอานะฮะ สีทอง ออกแดงๆแล้ว รอบนี้น่าจะได้จิ๊กซอว์ของน้องอีชานะฮะ โอ้ได้ตัวสำเร็จรูปรัวๆเลยนะฮะ ไอ้พวกตัวสำเร็จรูปเนี่ยจริงๆก็ออกยากนะ เพราะว่า rate มันประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ อือหือ โอเค ไปไปต่อเลยนะฮะ เริ่มดูไม่ออกแล้วว่ะ อันนี้สีทองธรรมดาป่ะ ผมว่าสีทองธรรมดา เฮ้ยเอ้ยรู้ว่ามันเป็นสีทองออกแดงวะ เป็นน้องอีชานะฮะ อือหือ ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห รอบนี้สีม่วงทุกคนกดข้ามได้เลยนะฮะ อือหือ ไปไปต่อครับผม โอเค ผมเฮ้ย รอบนี้ผมว่าได้ของดีป่ะ เห็นป่ะทุกคนจริงๆอ่ะมันออกยากไอโดกิอ่ะเห็นป่ะ แต่แค่สี่ครั้งแรกอ่ะเราโคตรโชคดีทุกคนออกมาเป็นตัวสำเร็จรูปแบบรัวๆ ใช่ไหม เนี่ยเห็นป่ะหลังๆคือเราไม่ได้แล้วอ่ะ เออ มันออกยาก สักพักแม่งออกมาอีกนะ <laughs> แต่ก็ดีออกมาเยอะๆนะ จะได้เอามาอัพดาว จะได้ทำเป็นแบบดาวแดงเยอะๆ ไอโดกินี่น่าจะเป็นทีมหลัก ไอ ดี ผมแล้วอะ ออกมาเยอะขนาดนี้นะฮะ ไอรอบนี้ม่วงล้วนว่ะ เหลือ ยี่สิบ ครั้งทุกคน ขอร้องละ ขอตัวดีๆ น้องอีชาทุกคน วันนี้เราไม่ได้มาเปิดหาไอตัวโดกิด้วยซ้ำ เรามาเปิดหาอีชานะ แม่นางฟ้าอยู่หัว นี่เธอเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า เรามาตามหาน้องอีชานะฮะ ยังไงสิ ขอเป็นตัวสำเร็จรูปได้ไหมหุย โอ้โหโดกิก็ยังดีครับผม อันนี้คือ rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่หน้าตาแม่งเหมือนแบบอารมณ์แบบชาวบ้านหนึ่งมากๆเลยว่ะทุกคน พากย์โดยคุณอิชิวาชินาโอฟุมินั่นเองนะฮะ อ่า โอเค มาสิบครั้งสุดท้ายทุกคนไป โอเค รอบนี้สีดอง สีดองเลยสีดองออกแดงด้วย
私はリーブよ。
เอช อาร์
エザ族とエリシア人のハーフ。
จิ๊กซอว์น้องอิชา
エメラス加工が必要なら私の工房を訪
อู้ท่านดยุคอากาเรสนั่นเองนะฮะ อืม โอเค ถ้าจะเปิดอีกเนี่ยต้องใช้เพชรแล้วอ่ะ ผมว่าผมจะเก็บเพชรไว้ก่อน รอบนี้ก็สีลุ้งทุกคน หูเฮ้ย ทุกคน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้คือทรงผม ฮะ ได้แล้ว ใช่ไหมทุกคน ไหนลองออกไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ได้แล้วครับผม ทรงผมขุนนางราตรี ว้าว นี่ไงทุกคน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ รวดเร็วว่องไว สีลุ้ง หุ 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 ทุกคน ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี้ก็คือการันตีหรือยังอ่ะ เพราะว่าจริงๆมันมีการันตีอยู่นะทุกคน แล้วออกมาเป็นใบแรกเลยทุกคนเราได้แล้ว การ์ดสวมใส่อาวุธ ซึ่งท่าไม้ตายของเราเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไปใช้ดูแล้วกัน โคตรเท่ทุกคน โอเค ได้แล้วทุกคนเราไม่ต้องเปิดต่อแล้วนะ คือตอนนี้เราไม่ต้องเปิดต่อแล้วนะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูโอ้แต่มันย้อนไม่ได้แล้วดิเพราะว่าถ้าเราได้ตัวละครถ้าไม่ตายแล้วเนี่ยตู้มันน่าจะ reset นะใช่ไหมอ๋อนี่ไงจริงด้วยทุกคนตู้มัน reset นี่คือเราโชคดีได้ก่อนใช่ไหมเพราะว่าผมก็ดูอยู่อะว่ามันต้องสุ่มอีกประมาณสิบกว่าครั้งเลยอะมันถึงจะถึงการันตีอะอันนี้คือเราได้ก่อนไอตัวอดอนี่ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า soul card นี่ทุกคนมาแล้วครับผมดูนี่ดูนี่ทุกคนดูนี่อย่าสน damage นะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้อัพการ์ดให้ดูแค่เอฟเฟกต์เฉยๆจัดไป นี่ โอ้โหเรียกได้ว่าฮิตเดียวศัตรูก็ตายแล้วนะฮะ โอเคผมตอนนี้เป็นกิจกรรม boss rush นั่นเองนะฮะนี่ทุกคนกิจกรรมบอสโลกเลยมาเดี๋ยวผมรีบไปแล้วทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเข้าร่วมไปทันทีบอสน่าจะกำลังเกิดนะฮะอีกสาม สอง หนึ่งบอสเกิดแล้วทุกคนบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วกด auto ไปโอ้โหจอกระตุกเลยทุกคนคนโคตรเยอะโอ้โหจอกระตุกเพราะว่าคนมันเยอะมากทุกคนบอสเป็นมังกรสีม่วงนะฮะตัวเบอเริ่มเลยไอ้ท่าที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะฮะท่าของพระเอกอดอทุกคนดู มาแล้วดาวห้าแฉกฮึบฮึบฮึบ นี่เรียบร้อยนะฮะแต่ดูไม่รู้เรื่องเลยคนแม่งเยอะจัดนะฮะนี่ไงฟาดไฟฟาดไฟฟาดไฟ โอเคเรียบร้อยครับผมมังกรถูกปราบแล้วนะฮะโอเคลาลาประมาณนี้เลยครับผมจริงๆก่อนหน้านี้ผมไปตีมาก่อนสองตัวแล้วนะทุกคนแต่ว่ามาอัดคลิปตอนตัวที่สาม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ราวๆประมาณนี้เลยละกันนะครับก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยแล้วก็ได้มาลุ้นเปิดกาชาสนุกๆกับ ohbigz นั่นเองนะฮะก็ถือว่า success ทุกคนคลิปนี้คือโคตร success เลยนะเราได้แบบโดกิมารัวๆเราได้แฟชั่นที่โอกาสออกแบบโคตรยากและที่สำคัญก็คือเราได้นี่มาด้วยทุกคนได้ท่าไม้ตายของพรีเซนเตอร์เกมมานั่นเองนะก็คืออดอว้าโคตรฟินครับผมไม่ได้เล่นเกมกาชาแล้วรู้สึกแบบโชคดีแบบนี้มานานแล้วให้ตายเถอะยังไงก็ถ้าใครสนใจโหลดมาเล่นด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเกมนี้ได้ใน Official Website ได้เลยนั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวรีบไปตัดต่อให้ทุกคนมาดูและขอขิงหน่อยนานๆจะได้ของดีนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปสุ่มกาชาหรือว่ารีวิวเกมใหม่ๆแบบนี้อีกแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเป็นผมบ๊ายบาย peace